วันนี้ก็พบกับ TheLord Shop กับอาหารมื้อเร่งรีบนั่นก็คืออาหารตอนเช้านะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยประสบปัญหานั่นก็คือ รีบไปทำงานแล้วก็น้องหมาเนี่ยเบื่ออาหารนะคะ เราก็จะมีวิธีการง่ายๆนั่นก็คือใช้ตัวอาหารเสริมไม่กี่ตัวอยากจะบำรุงขนบำรุงเพิ่มน้ำหนักอะไรด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็คือเตรียมอาหารเม็ดไว้นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ท่านใช้อยู่นะคะ ที่ถูกกับน้องหมาของท่าน แล้วตัวต่อไปก็เป็นตัว ทูน่าเยลลี่นะคะ ตัวนี้ เปิดออกมาข้างในจะเป็นอย่างนี้ นะคะ ก็คือจะช่วยให้น้องหมาเนี่ยเจริญอาหารได้มาก วิธีการใช้ก็คือง่ายมาก ตัวนี้จะเป็นเกรดส่งออกนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมี expire นะคะ แล้วก็ บอกด้วยนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายมาก ก็คือ ดึงออกมาเลยชุบ ด้านหน้าก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้มิ้งผสมทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด 3 กระป๋อง เรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าเนื้อแน่นมากไหมนะคะ ดูกันเลย เริ่มจากเรามาดูกระป๋องก่อนนะคะ เดี๋ยว มันเทไม่ออก เนื้อมันแน่นมากจริงเทไม่ออก ตักออกมา ด้านในก็จะเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ผสมลงไปในอาหาร เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่นะคะ เทลงไปได้เลย นะคะ มีการ ใส่ผสมลงไปได้เลย ทั้งหมด3กระป๋องอย่างที่บอก ไวมาก ถ้าคุณ1คน1ตัวเนี่ยก็แค่แบบครึ่งกระป๋องก็ได้แต่อันนี้เป็นตัวที่ผสมกุ้งด้วยนะคะ ก็จะมีกุ้งด้วย เป็นทูน่าผสมกุ้ง จะผสมไปอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นเยลลี่เพราะฉะนั้นจะง่ายต่อการคลุกให้เข้ากับอาหาร จริงๆทำเนี่ยไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำไม่ถึง2 นาทีอ่ะ เนี่ย คลุกพอเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ เห็นปะ ก็ เสร็จแล้วก็ใส่ผงชีสลงไปได้เลย ของมิ้นมี6ตัวมิ้นก็ใส่6ช้อนชา6นะคะ หยุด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  ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คลุกให้เข้ากัน ง่ายมากนะคะ แล้วก็ อ <clears throat> ร่อย แล้วก็ทานง่าย หลายๆคนก็ชอบ หลายๆตัวชอบทุกตัวเนี่ย ขนาดแบบ เดี๋ยวเอาให้ดู มันจะมีกระป๋อง นางก็เอาไปแทะกระป๋องเรียบร้อยละ แต่เราตักแจกจ่ายเด็กๆกันดีกว่า ลองก่อนว่าเด็กๆจะทานไหมนะคะ แต่เราว่าทานนะ อ้าว นางไม่กินอันใหญ่นางไม่กินอันเล็กนางจะมากินอันใหญ่ไม่ได้นะของน้องไงลูก เดี๋ยวขอแบ่งให้ตัวอื่นๆก่อนนะคะ แล้ว เดี๋ยว ดูว่าเด็กๆกินไหมอ่ะ ไม่กินเปล่ากินได้แม่ให้กินแล้วกินไหม กินเลย อ้าว มันจะกินเปล่า เราเทส เดี๋ยวแม่แบ่งใส่จานให้จ้ะน้องเปิงน้องเปิงกินไหมลูก น้องเปิงอะไร มันสั้นไปอะลูกน้องเปิงคอก็ไม่สั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งใส่จานให้เด็กๆก่อนนะคะ เห็นไหมว่ากินง่ายมาก แล้วก็อร่อยด้วยเลยคนชอบเป็นบ้า แต่ตอนนี้ต้องรีบจัดการไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดชิปนะคะ เด็กๆชอบมาก เดี๋ยวขอไปแบ่งใส่จานให้เด็กๆก่อนค่ะ